ามครับ
ใช่สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
ครับผม
วันนี้โชว์ฝีมือ
ครับมีกองเชียร์มาเยอะครับ
กองเชียร์สามสามยกนี่ดูกดดันพอสมควร
ใช่ครับความกดดันพอสมควรครับ เราไปจังหวะเสียแบบลูกลูกตามเขาหน่อยนิดนึงครับ
อืม
จังหวะล้มลูกอะไรเขาแน่นไปหน่อย
อ๋อจังหวะที่สามยกดีที่บางเห็นนี่อึดอัดพอสมควรเลย
มันเหงื่อ ใช่อืดอาครับอืดนะ
แต่ว่ามีอาชีพทั้งหมดแสนสาม
ใช่ครับแสนสามครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงพอมีอาชีพมาตั้งแต่พี่บ่าวบงการ
ก็ ก็ดีใจครับ
อืม
มีอาฉีดนานๆจะได้ได้ได้ฉีดทีแพงเลยขนาดนี้
อืม ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็มา
เกมการชก
มาเกมดีครับมาตั้งรับกล่าวว่าพลาดก็คือใครพลาดก็เข้าทางเกมคนนั้นประมาณนี้ครับจังหวะเราได้แข้งลูกโต
อืม
เราได้ได้ในอีกหน่อยครับ แต่เราเราก็ประมาทเขาไม่ได้เหมือนกันเขาก็มาดีครับ เราก็มาจังหวะเหมือนกัน
ยก ยกสี่นี่เห็นได้ชัดเจนเลยว่า เราดูได้เปรียบในเรื่องจังหวะฝีมือตั้งรับจังหวะสอง
ใช่ครับ
แล้วยิ่งมายกห้านี่ทำให้เราชกสบายขึ้นเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาบอกว่ายกยกสี่เขาตัดสินใจพลาดไปเขาเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเรา
ใช่ครับจังหวะ
ตรงนี้มันทำให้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 เข้าทางเราเราไหมหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็น่าจะน่าจะมีส่วนส่วนตรงนั้นด้วยครับ เพราะว่าอย่างว่าใครมวยตั้งรับทั้งคู่นะครับ ใครพลาดก็คือว่าตามเป็นตัวตามแน่นอน
อืม ก็คือถ้าเกิดใครดึงคู่ต่อสู้มาชกในเกมของเรา
ใช่ครับผม
ได้มากกว่าก็น่าจะเป็นอืม
จะได้ได้เปรียบใช่จะได้เปรียบ
แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จ
ใช่ครับผม
ยกต้นๆนี่เราก็พยายามเดินขู่เขาก่อนนะ
ใช่ใครขยับขยับขู่ครับประมาณ
แต่ว่าพอมาเริ่มประมาณยกปลายปลายยกสามพอตั้งลำได้เราก็พยายามดึงเขามาให้ชกในเกมของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เห็นผมเห็นแล้วผมมวยมวยฝีมือครับทุกวันนี้มวยฝีมือมันมันถอยตั้งรับอย่างเดียวก็มีพวกเสียงเสียงมา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดราม่าอีกหนีอย่างเดียวนู่นนี่นั่น
ใช่ครับผมใช่ครับผมมวยมวยมวยนี้ผมก็จะพูดถึงหน้าเห็นใจมวยฝีมืออยู่นะครับใช่ไหมมวยฝีมือทุกวันนี้มันชนะกินยาก ใช่ครับผมมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนอาวุธมวยจับสวยเนี่ยมันมีมันเห็นมันให้คะแนนกันได้ครับแต่ทุกวันนี้มัน
อืม อืม แต่นี้ถ้าเกิดอาวุธมวยอย่างเดียวมันมันมันสู้เขายากใช่ไหม
ใช่ครับผมคนเอามวยเฮ้เฮ้เดินเฮ้เฮ้เงี้ยรอพลิกได้ตลอด
ถ้าบรรยากาศบนล็อกไปเป็นไปตามมันน่าจะเป็นโอกาสเป็นไปได้สูง
ใช่ครับผมใช่ครับก็น่าเห็นใจแบบมวยฝีมือเหมือนกันครับผม
อืม
ผมก็อีกคนนึงครับให้กำลังใจนักมวยจังหวะสองครับ
อืม แล้ววันนี้มีฉีดหนึ่งหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
จังหวะ
กับฟอร์มวันนี้ที่สวยสดงดงามเลย
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างครับ น้ำหนักพิกัดนี้ร้อยสามสิบตามสุดเราทำได้ร้อยเท่าไหร่
ก็ร้อยสามสิบนะสามสิบยังอื่นแล้วครับ มันมันบีบมันบีบตัวเองไปหน่อย
บีบไป
ใช่ครับผม ก็
มีมีโอกาสไหมที่จะปล่อยเวทไปร้อยสามเอ็ดสามสองเจอพวกคมตัก ช่อฟ้า สมิงเดชอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับว่าจะน่าจะต้องปล่อยแล้วสามเอ็ดสามสองเนี่ยแหละครับเพราะว่าสามสิบมันน่าจะอืดไปครับเพราะว่ามันบีบมามันก็ฟื้นไปไม่เต็มที่
อืม เราคิดว่าเราคิดว่าสู้สู้ได้ไหมพวกช่อฟ้าพวกคมตักพวกอะไรแบบเนี้ย
สู้ได้ครับเคย เคยเคยต่อยช่อฟ้ามาแล้ว
อืม
สมัยสมัยก่อนนะสมัยก่อนช่วงที่ว่าต่อยอยู่ร่ำเลยช่วงนั้น
แบบพวกกล้องธรณีพวกอะไรเนี่ยคือว่าร้อยสามสิบระดับแนวหน้า
กล้องธรณี
กับฟอร์มวันนี้ก็น่าจะกล้องธรณีไม่น่าได้ต่อยกันเพราะว่า
ใช่ครับเคยอยู่ด้วยกันใช่ครับกินอยู่ด้วยกัน
รู้จักกัน อืม แต่ว่าพวกช่อฟ้าเพชรดำอะไรน่าจะได้มั้งพวกน้อยใหญ่ไปไหม
ใช่ครับ พุกน้อย
ร้อยสามห้า
ใหญ่ๆไปครับได้จะสามเอ็ดสามสองเต็มที่แค่สามสองนะครับ
ใหญ่อืม ใครก็ได้ร้อยสามเอ็ดสามสองถ้าโปรโมเตอร์เห็นเหมาะสมเข้ามาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับ ไม่ประมาณนั้นแหละครับ
เดี๋ยวพูดมากกันเดี๋ยวมีดราม่าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีดราม่าอีกใช่ใช่ครับเดี๋ยวพูดมา
เอาละครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วชัยอยากฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับผม ก็วันนี้นะครับโอ้ผมเต็มที่ครับผมชนะแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามเชียร์และเป็นกำลังใจครับผมอ่ามวยไปริ้วนะครับฝากฝากเชียร์และเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปหน้าเราทำไม่ดี
ครับผมวันนี้ยินดีด้วยครับผมครับมุตฟาครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ตาม
อ่า เป็นไงบ้างแม็คนั่มวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
อ่ะเป็นกำลังใจให้เป็นไงบ้างไม่ได้ไปพลาดยกไหน
ชิงจังหวะ
เออแต่ยกสามเราทำได้ดีมากเลยนะ เออ ยกสองก็ทำดี แต่จังหวะจังหวะยกสี่ใช่ไหม
เราเป็นตัวเปิดเกม
อ๋อ
ถ้ามุมมองเขาเปิดเกมมาหาเราเกมก็จะอีกแบบหนึ่งครับ
เออเออเอออ๋อ ก็คือวันนี้มันมันไปเริ่มเปิดเกม
เราเปิดเกม
เราเปิดเกมก่อน
ครับผม
ก็เลยคือเขาเป็นมวยฝีมืออยู่แล้วนะ
ตั้งรับครับ
เออเออ
ถ้าผมตั้งรับมันเกมไม่ได้ออกมาแบบนี้ครับ
เอาก็แล้วก็มีแฟนคอมเมนต์ว่าทำไมยกสี่ออกมาตัดสินใจเดินเพราะอะไร
อ๋อ
ต้องอย่างนั้นอย่างเดียวถ้าไม่เดินมันก็ไม่ได้ต่อยกันนี่เราพยายามอยากชนะ
เออ เออ
ก็เลยเดินนะนะ
คือกะว่าอยากจะชนะให้เห็นอะนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมวันนี้วันนี้กดดันเรื่องอะไรยังไงบ้างหรือว่ามาต่อยครั้งแรก
ไม่ได้กดดันนะ
เราเดินทำทำให้เกมเข้าทางเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ พอคนเดินทำมันก็ต้องคัดก่อนอยู่แล้ว
อืมอ่าอ่ามีโอกาสอยากจะแก้มือไหม
ต่อยตรงแบบนี้ก่อนครับ
อ่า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 โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
ครับ
อ่ะบอกบอกแฟนแฟนมวยหน่อยเอา
ติดตามกันต่อ ติดตามมันต่อไปครับ
อ่าไม่เป็นไร
แพ้ไม่ชนะได้
แหมโชคดีแล้วโชคดีแล้วนะโชคดีแล้วโชคดีแล้วอ่าเป็นกำลังใจให้แม็คนั่มนะอ่าโอเคโอเคแม็คนั่มโอเคเบื้องหลังผมยอมแม็คนั่มบางกอกอะไร
ขอบคุณครับ เต็มที่แล้วอะ